ไก่
ไก่ ขอไข่
อยู่แล้ว
ขอขวด
ก็กลัว กองเราก็ไปเข้าละ
คอคน
ตึงกัง
คอระฆัง
กังกังกว่า
งองู
ดูใจกล้า
จอจาน
อาจารย์ใจดีและสิ่งดีรังอาจารย์วิ่งหนีตัวตัวแรงมีใจ
จอ จอเจอ คู่กัน
ทุกคนเขายิงเจอป้า
ยอหญิง ตอชฎา
กวงปันโต
ปตัก
ตะ
อุ่น
บุญอันตัวจานก็
ฐอฐาน
ลง
โทหน้าขาว
ชนนะคะ ตัวเต้ายุนวง
นอเณร
ให้ ไม่ มอง
ดอเด็ก
ให้ ก็มุน
ตอเต่า
นันจง
ถอถุง
ตรงแม่คนโอ้
ทอ
อา
หันอด
อตน
เฮ้ยโปโปะ
โอทุนตุงดง
ทนนิยม นอหนู
ปักไป
บอใบไม้
ตับตำ
ปอปลา
อาคม
พอพึ่ง
อาปุ้งจังลัง
พอฝา
ขอฝา ต้นตาล
พอพาน
ขอวางวางตั้งขอฟังอาจจะ
พอฟัน พอสำเภา
จามจำไป
มอม้า
หัวมากุกกัก
ยอยักษ์
ยักษ์ใหญ่
รอเรือ
เรือปาไป วัวลิงตาเราวัวเวนดงยาวสียาเรียบหนาวโรตีหลวงยาว ก็ตัวเราน้อง เอไปป้า นาหางยองหออ่างงงโตกูตาโต